ก็ประกอบเป็นตัวเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Evil Tiga นะครับก็มี part นี้นะครับจริงๆอยากจะใส่ part ให้ดูเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยไอ้ลายเนี้ยนะครับจากที่ประกอบมาสามตัวคือเปราะเปราะมากนะครับเสี่ยงที่แบบพอถอดเข้าถอดออกแล้วมันจะหักนะฮะอ่าเปราะไม่พอแถมหลวมด้วยนะครับในแขนก็พร้อมจะแบบจะหลุดง่ายๆเลยจริงๆชิ้นเนี้ยมันถอดได้นะครับแต่ทีเนี้ยมันมีเขี้ยวสวมเข้าไปข้างในผมกลัวงานแล้วมันจะหักเพราะว่าเกร็งมากลายเนี้ยคือเล่นแล้วมันแบบเกร็งอ่ะเกร็งว่าจะจะหักส่วนนู้นส่วนนี้จะหักจริงๆมันก็แบบติดเป็นแบบปล่อยแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่าปล่อยแสงเดี๋ยวลอง set set ท่าคำๆดูแล้วกันนะครับจุดขยับมันเยอะนะลายนี้แต่ว่าไม่กล้าขยับนะครับกลัวจะหักเนี่ยถ้าปล่อยแสงมันก็คงได้ได้ feel ประมาณอย่างเงี้ยนะครับถ้าปล่อยแสงของเขาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคือไอ้ตรงแขนเนี่ยนะครับเป็นด้วยกันทั้งทั้งสองตัวเลยทั้ง Evil ธรรมดาทั้ง Evil Tiga หลุดง่ายนะครับไม่รู้คิดอะไรถึงทำเป็นแบบการสวมแบบเนี้ยนะครับมันเป็นการสวมจอยในแนวดิ่งนะครับพอพอพอจอยมันไม่แน่นเนี่ยมันก็แบบอย่างเงี้ยมันก็หลุดง่ายนะครับอีกฝั่งหนึ่งแขนอีกฝั่งหนึ่งผมใส่พวกแก้หลวมไปแล้วนะครับมันก็อยู่ได้นะครับเป็นแก้หลวมที่ผมผสมเองแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใส่นะฮะก็คือร่วงง่ายอย่างนี้นะครับประกอบกับใส่ชิ้นนี้ด้วยมันก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักเข้าไปประมาณหนึ่งนะครับจุดขยับหลายๆจุดเนี่ยคือมันก็มีให้ขยับนะแต่ว่าไม่กล้าขยับเพราะว่ามัน มันเสี่ยงหักมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ดีหน่อยที่ว่าผมใช้ใช้หลุดอีกแล้วใช้สีของตัวโรงงานนะครับ ใช้สีที่เขาทำมาจากโรงงานในส่วนที่มันเป็นจุดเสียดสีเนี่ยก็เลยไม่ต้องกังวลว่าขยับเยอะแล้วมันจะสีถลอกหรือสีอะไรนะฮะเพราะว่าตรงนี้เป็นสีจากโรงงานเลย มันเป็นสีอุตสาหกรรมนะครับ สีแบบนี้มันไม่ถลอกง่ายนะครับ หรืออาจจะไม่ถลอกเลยก็ได้เนี่ยเพราะขยับขยับหลายทีแล้วก็ไม่ถลอกนะครับ ก็เป็นข้อดีของสีจากโรงงาน แล้วตัวนี้มันทำสีเดิมมาโอเคในส่วนของสีเงินด้วยมันก็ คือหลุดกระจายเลยวะเฮ้ย <laughs> มันทำสีมาโอเคในส่วนของสีเงินด้วยนะครับ สีเงิน part เนี่ยสีเงินโทนเนี้ยมันสวยอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ลอกสีทำใหม่ก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เลยมันก็โอเคอยู่นะครับนี่ประมาณนี้นะจุดขยับมันก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่กล้าขยับเยอะคือขยับต้องระวังอ่ะเล่นแล้วแบบเกร็งนะครับเนี่ยมันหมุนแขนหมุนอะไรได้อย่างเงี้ยไอ้ข้างนี้หลุดจังเลยวะเฮ้ย เนี่ยประมาณนี้นะครับนี่ งอตรงหน้าอกตรงส่วนนี้งอไม่ได้นะครับ เพราะว่าติดไฟนะฮะขาก็ยกได้ประมาณ ยกก็ต้องหลบๆเนี่ยยกได้มันก็ติดติดตรงนี้แหละนะติดตรงนี้แหละนะครับ งอได้ก็ประมาณนี้อย่างนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ แขนนี่แบบว่าแบบเป็นจุดที่น่ารำคาญมากนะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ สำหรับตัว Tiga Evil นะครับ ก็ประกอบแล้วก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เซนถึง ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับพอมายืนเรียงกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัว Tiga กับตัว Tiga Evil เนี่ยตัวเขาจะสูสีกันนะครับลักษณะลำตัวหรือว่าสัดส่วนและอะไรพวกนี้นะครับตัวความหนาความอะไรจะพอๆกันนะครับแต่ว่าสำหรับตัว Zero เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวเขาจะค่อนข้างหนากว่านะครับจะมีความจะมีความแบบบึกๆกว่านิดนึงนะฮะแต่ว่าสองตัวนี้จะดูบางๆตัวเพียวๆหน่อยนะฮะอันนี้ก็ลองยืนเทียบกับตัว หนึ่งต่อหก ดูนะครับเป็นของ Dimension Studio ทั้งคู่นะครับสองตัวนี้ Seven กับตัว Ultraman นะครับตัวนี้อ่าเป็น หนึ่งต่อสิบสอง นะครับก็ขนาดก็จะสูงกันแค่ประมาณนี้เองนะฮะลองเทียบกับตัว Jazz ดูนะครับงาน Transformer ของตัว เอ โอ วาย ไอ นะครับได้ขนาดประมาณนี้นะครับอันนี้ลองยืนเทียบกับตัว Optimus นะครับเป็น แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ นะครับตัวนั้นก็เป็น Black Apple นะครับลองเทียบกับขนาด Transformer ดูก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับช่วงท้ายนะครับสำหรับตัว Tiga นะครับ Evil นะครับตัวนี้ก็ผมสรุปให้นะครับตัวนี้สวยนะนะครับไม่ต้องทำสีก็สวยแต่ว่าถ้าทำสีก็ผมก็เลือกทำสีเป็นโทนเนี้ยนะครับพลาสติกที่เขาให้มาใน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 กล่องอะนะฮะมันจะเป็นโทนเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเป็นสีเอ่อสีเงินนะครับเป็นสีดำอันนี้นะครับสีดำนี้แล้วก็เป็นสีเงินอันนี้นะครับแล้วก็เป็นสีแดงแต่สีแดงมันจะธรรมดาไปหน่อยนะครับถ้าต่อดิบก็พอได้นะครับในส่วนที่แบบสีเขาสวยมาอยู่แล้วก็คือสีเงินนะครับสีเงินเนี่ยสีเงินเดิมๆเนี่ยเขาสวยมาอยู่แล้วแล้วก็สีดำก็เงาเงาดีนะฮะแต่ว่าในตัวเนี้ยผมทำสีเพิ่มเข้าไปคือตรงนี้นะครับสี เป็นสีเงาเงานี้นะครับเป็นสีที่ผมทำเพิ่มเข้าไปให้มันเงาขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงหน้าอกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงมือตรงมือเนี่ยสีเดิมคือสีดำนะครับก็ทำเพิ่มเข้าไปแล้วก็สีแดงตรงนี้สีแดงตอนแรกมาเป็นสีแดงธรรมดานะไม่ใช่สีแดงเงาแบบนี้ก็ทำเพิ่มเข้าไปก็สวยดีแต่ปัญหาของตัวนี้เหมือนตัวนู้นเลยนะครับเหมือนตัวทีก้าธรรมดาเลยคือหลุดง่ายนะครับแขนตรงนี้จะหลุดง่ายนะฮะอันนี้ฝั่งนี้ผมใช้แก้หลวงที่ผมผสมเองแปะเข้าไปแล้วมันก็เลยอยู่นะครับปกติเนี่ยเขย่าเขย่าเงี้ยหลุดแล้วนะครับ มันเป็นข้อเสียของลายนี้และข้อเสียของลายนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันเปราะนะครับในการทำสีเนี่ยจริงๆเนี่ยชิ้นเนี่ยพอผมมาประกอบโดยรวมแล้วจริงๆผมอยากได้ตรงนี้เป็นสีแดงอีกเนี่ยตรงนี้นะครับทั้งแผงเนี่ยอยากได้เป็นสีแดงก็จะถอดออกมาบางพ่นนะครับปรากฏว่าถอดไม่ได้พอง้างปุ๊บได้ยินเสียงแกรกแล้วนะครับแล้วก็พอส่องๆดูอ้าวเป็นเป็นแบบเป็นรอยร้าวแล้วใกล้จะหักแล้วนะฮะแล้วก็ตรงไหล่ตรงไหล่เนี่ยมันเป็นเขี้ยวสวมเข้าไปนะครับตรงนี้เป็นเขี้ยวสวมเข้าไป ฝั่งหนึ่งดึงได้นะครับก็ยังไม่หักเท่าไหร่ยังแบบยังยังอยู่กับที่แต่ฝั่งเนี้ยพอจะดึงปุ๊บมันเริ่มแล้วมันเริ่มเห็นว่ามันจะหักแล้วลายนี้ค่อนข้างเปราะนะครับเวลาใครจะถอดทำสีไปขัดไปลายนี้ต้องระวังนะครับในจุดขยับตัวนี้ดีหน่อยเพราะว่าผมใช้ใช้สีเดิมสีจากโรงงานเดิมมานะครับเขาพ่นเขาเป็นสีอุตสาหกรรมอ่ะมันพ่นแล้วมันมันจะติดดีกว่าสีที่เรามาพ่นพ่นกันทั่วไปจุดขยับตรงขามันก็เลยขยับได้โดยไม่ไม่ต้องกังวลสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ขยับได้ไม่เยอะเพราะว่าตัวเนี้ยมันติดขยับอย่างเงี้ยมันก็ติดมันต้อง แบบอย่างเงี้ยนะครับจุดขยับมันก็พอได้ประมาณนึงนะครับก็ขยับได้แบบไม่ได้อิสระอะไรสักเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะนะฮะแต่ว่ามันก็ข้อดีเลยก็คือใช้สีเดิมจากโรงงานเป็นเป็นจุดขยับตรงเนี้ยนะครับมันไม่มันไม่หลุดลอกนะครับมันก็ดีประมาณนึงนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยตัวหนึ่งนะนะฮะสีเดิมๆสีต่อดิบก็สวยดีนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้สวยผมแนะนำให้ทำสีแดงจุดเดียวก็พอเพราะว่าสีอื่นที่เขาให้มามันก็สวยอยู่แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับหมดแล้วนะครับ Figure Rise Standard สามตัวที่ผมมีนะครับก็ประกอบเรียบร้อยนะครับเหลือ Zero ผมสั่ง Zero เบิ้ลมา จะมาทำสีใหม่เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวจะมาทำ Zero อีกสีหนึ่งนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ